สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอแนะนำวิธีการ update firmware เวอร์ชันของจักร bernina รุ่น บี ห้าเก้าศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นจักรซีรีส์ห้ารุ่นอื่นก็สามารถดูแทนได้นะครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก ก่อนอื่นที่เราจะทำการ update firmware นะครับ เราจะไปดูข้อมูลซอฟต์แวร์เวอร์ชันของมันก่อนว่าตอนนี้จักรของเราเป็น firmware เวอร์ชันอะไรนะครับ วิธีการเข้าไปดูนะครับ เข้าไปที่รูปบ้านครับ จากนั้นนะครับ ไปที่รูปฟันเฟืองครับ ต่อไปครับ ไปที่รูปจักรครับ ต่อไปครับ ไปที่ i information ครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ วี หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ข้อมูล firmware เวอร์ชันของเราจะอยู่บรรทัดบนสุดนะครับ นี่ฮะ สามเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นี่คือข้อมูล firmware เวอร์ชันปัจจุบันของเรานะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันมี firmware update มาใหม่ เราก็ต้องทำการ update ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ข้อมูลต่างๆ ข้างล่างมันจะเป็นข้อมูลของพวกหน่วยความจำหรือว่าฝีเข็มต่างๆนะครับ เมื่อเราทราบแล้วเราก็ปิดไปนะครับ ต่อไปเราจะไปทำการอัปเกรดครับ ไปที่รูป sewing นะฮะ รูปเย็บ ต่อมาเข้าเมนูเหมือนเดิมครับ แล้วมาที่ฟันเฟืองครับ เข้ามาที่รูปจักรครับ แล้วมาที่ประแจครับ มาที่ update ครับ ทีนี้เราจะทำการนำแฟลชไดรฟ์เสียบลงไปในตัวเครื่องนะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้จะต้องเป็นแฟลชไดรฟ์ที่ว่างเปล่าไม่มีอะไร ไม่มีข้อมูลอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะต้องทำการ format แฟลชไดรฟ์ให้เป็น System แฟลช สามสิบสอง นะครับ จากนั้นจึงค่อยโหลดไฟล์ firmware ของ firmware มาใส่ในตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ จากนั้นจึงนำแฟลชไดรฟ์ไปเสียบเข้าตัวเครื่องจักรครับ จากนั้นก่อนที่เราจะทำการ update นะครับ เราจะต้องทำการเซฟไฟล์ต่างๆ ที่เรา setting ไว้ค่า setting หรือว่าลายต่างๆ ที่เราทำการเซฟลงเครื่องนะครับ เซฟใส่แฟลชไดรฟ์ก่อน ไม่งั้นเวลาเรา update เนี่ยมันจะหายไปหมดนะ เสร็จแล้วก็ทำการกด update ได้เลยครับครับเมื่อเสร็จแล้วหน้าจอนี้ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ update successful นะครับ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไปครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จนะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำการโหลดข้อมูลที่เราเซฟไว้ในแฟลชไดรฟ์ตอนแรกครับ ข้อมูล setting ต่างๆของเรากลับเข้าเครื่องคืนนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่รูปบ้าน ไปที่เมนูตั้งค่าครับ ไปที่จักรเหมือนเดิม ไปที่ประแจเหมือนเดิมครับ มาที่ update เหมือนเดิม ตอนแรกเราตอนที่เราเซฟลงแฟลชไดรฟ์เราใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะใช้ตัวล่างครับ กรอบล่างครับ รูปแฟลชไดรฟ์ไปหาตัวจักรนะครับ เป็นการถ่ายข้อมูลที่เราได้ทำการเซฟไว้ในตอนแรกกลับเข้าเครื่องตามตามเดิมนะครับ ที่เครื่องหมายถูกครับ แค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จครับ แล้วก็ปิดกากบาทไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการ update firmware จากเย็บผ้า bernina บี ห้าเก้าศูนย์ครับ